ไม่น่าเชื่อ บอสโจ โพสต์ถึงแม่นุชแบบนี้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงบอสโจยมนินทร์เจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพูดถึงประเด็นเรื่องที่บอสโจนะคะได้พูดถึงแม่นุชผ่านโพสต์ของตนเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาบอสโจได้พูดเกี่ยวกับการออกซิงเกิลคู่กันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ชื่อผลงานเพลงว่านึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะคะ ซึ่งเป็นผลงานเพลงมันๆโจ๊ะๆของบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้บอสโจได้ออกมาโพสต์ว่า ถ้าเพลงหนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ถึง หนึ่งวันได้ สาม ล้านวิวนะคะ แม่นุชภรรยาของบอสโจ หรือแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องลำเพลินลำแพนเนี่ย จะเสียทอง สาม บาทให้น้องอุ๋งอิ๋ง ให้พ่อโจแล้วก็ให้น้องลำเพลินค่ะ ซึ่งเพลงหนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะคะ ก็ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งก็เป็นวันนี้นี่เองค่ะ ซึ่งผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็ได้ยอดวิวแตะแสนวิวเลยค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะผ่านมา หก ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง แสนวิวค่ะทุกคน นับว่ายอดวิวนี่พุ่งมากๆนะคะ แฟนคลับพ่อยกแม่ยกให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ถือว่าเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ของบอสโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้รับกระแสดีเกินคาดเลยนะคะ และตอนนี้ยอดวิวของเพลงนี้ก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่แน่ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ยอดวิวอาจจะพุ่งถึง สาม ล้านวิว ถึงยอดที่แม่นุชหรือซ้อนุชนะคะกำหนดไว้ว่าหากถึง สาม ล้านวิวใน หนึ่ง วันนะคะ แม่นุชจะเสียทองให้น้องอุ๋งอิ๋งน้องลำเพลินและบอสโจค่ะ เนื่องจากน้องลำเพลินและบอสโจนะคะได้ร่วมแสดง เอ็ม วี กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ซึ่งใน เอ็ม วี นะคะบอสโจก็จะแสดงเป็นพ่อ น้องอุ๋งอิ๋งและน้องลำเพลินนะคะ ก็จะแสดงเป็นลูก เรียกได้ว่าถ่าย เอ็ม วี กันทั้งครอบครัวเลยค่ะ นั่นจึงทำให้ยอดวิวพุ่งสูงขึ้นมาก งานนี้ซอนุชต้องเสียทองให้น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจแล้วก็น้องลำเพลินแน่นอนค่ะ เพราะเคยมีเคสที่บอสโจนะคะท้าน้องอุ๋งอิ๋งในเพลงจบแบบบอเท่เวอร์ชั่นผู้หญิงนะคะ หากครบ สองจุดหก ล้านวิวภายใน หนึ่ง วันนะคะ บอสโจจะซื้อทองให้ แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ บอสโจเสียทองให้น้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะทำยอดวิวได้ถึง สาม ล้านวิวใน หนึ่ง วันหรือเปล่า ต้องขอฝากพ่อยกแม่ยกแล้วก็แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง เข้าไปรับชมเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ของน้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ